คุณน่ะเป็นคนเก่ง แต่จะเก่งยังไงอ่ะเขาก็ยังอยากที่จะปกป้อง หรืออยากที่จะทำอะไรดีๆให้กับคุณในหลายๆเรื่อง อืม ชีวิตคุณกับเขา มีในเรื่องราวของความสัมพันธ์เดิมๆ ที่จบแบบไม่สวย แต่ต้องการที่จะปรับ balance ชีวิต ให้มันถึงในจุดที่ดีอ่ะ จุดที่เป็นแบบอยู่ให้ได้แบบ ไม่ต้องมีใครก็ต้องอยู่ให้ได้นะ เป็นคนรักอิสระรักความโสด รักในการทำบุญ แล้วก็จิตใจของเขาอ่ะ ถูกยกระดับหรือการตื่นรู้ The Magician เนี่ย บนโต๊ะเห็นไหมมีดินน้ำลมไฟครบหมดเลย นั่นแสดงว่าคนคนนี้ เขาเป็นคนที่มองคนออก เขารู้ว่าแต่ละคนเนี่ยเขาควรจะต้องปฏิบัติอย่างไร แล้วก็ทำตัวอย่างไร ใครเข้ามาเนี่ยเขาจะมองออกเลยนะ เฮ้ย คนนี้เข้ามาเพื่อหวังอะไรนะ หวังการเงินหรือเปล่า หรือหวังแบบขโมยหัวใจเราหรือเปล่า อะไรเงี้ย <laughs> ในความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ ไนท์ถือเหรียญ เขามีความรู้สึกที่ดีให้กับคุณนะ แล้วเขาก็เข้าใจได้ว่าในความเป็นเขาเนี่ย เขาจะต้องซ่อนบาดแผลในอดีตไม่ให้คุณได้เห็น ว่าจริงๆเขาก็เป็นคนที่ขาด ขาดซึ่งความรักแล้วก็ขาดความมั่นใจ แต่ภายใต้ใบหน้าอันนิ่ง ใบหน้าอันสุขุม ใบหน้าอันไม่ได้ส่งอารมณ์อ่ะ ข้างในใจลึกๆอ่ะ อ่อนแอนะ เนี่ยแหละคือภายใต้ของความมีอีโก้ เขารู้สึกไม่สบายใจ สามดาบ เขาไม่สบายใจในเรื่องราวของคุณด้วย เพราะเขาจะทำอะไรกับคุณได้ไม่มาก การ take action ตัวเขาอะคิด คิดเสมอแหละ ว่าเวลาเขาอยู่ต่อหน้าคุณ เขาจะทำเป็นเหมือนไม่รู้สึก ไม่มีซึ่งอารมณ์ อะไรที่นอกเหนือจาก ในเรื่องงานการพูดคุยเรื่องทั่วไป จะไม่ส่งอารมณ์ใดๆ แต่เวลาอยู่คนเดียว เขาเอาเรื่องของคุณไปคิดแปดดาบ สำคัญพอไหม สำคัญสิ ถ้าคุณไม่สำคัญเขาจะเอาคุณไปคิดเหรอ ใจเขามีคุณ เยอะมาก เอาไปคิด อยากเก็บกอด อยากหวงคุณไว้ อยาก ได้ใจของคุณ อยากทุกอย่าง แต่ทำได้เพียง ความรู้สึกแค่คนคุยหรือแค่เพื่อน หรือบางคนไม่ได้มีสถานะเป็นคนคุยก็แค่รู้จักกัน แต่ทั้งคู่ไม่ได้โกหกว่า มีความรู้สึกมากกว่าตรงนั้นน่ะ ด้วยเซนส์น่ะ ไม่โกหกหรอกจริง ว่า มันคือความรู้สึกที่ดีที่มากกว่าคำว่าเพื่อน เขาอะ พูดคุยกับคุณ เขาชอบทัศนคติ ความคิดการแสดงออกของคุณมาก เขาดูว่าคุณไม่เหมือนกับคนอื่น และเขาได้แสดงออกซึ่งความเป็นตัวตนได้เยอะ ไพ่ The Fool ก็คือมีอิสระมากๆ เวลาเขาคุยกับคุณ เขาก็หลุด หลุดความมีอีโก้ออกมา ก็คือไม่มีอีโก้อะ เหมือนก็คุยกับเพื่อนอะ เออ ก็เลยทำให้ตัวเขาอะชอบชอบที่จะคุยกับคุณ เวลาเขาหลุดจากอีโก้อะ เห็นไหม เขาอาจจะมีการแสดงอะไร หยิกแกมหยอกกับคุณ พอระลึกตัวได้ ไม่ได้ เขาเขานึกอยู่ในใจไม่ได้ จะทำแบบนั้นไม่ได้ จะต้องนิ่งๆ ได้แต่แสดงออกซึ่งความมั่นคงของความรู้สึกไว้แบบนั้นน่ะ แต่เชื่อไหมว่าเซนส์คุณกับเซนส์เขาอ่ะมันตรงกัน อย่างเช่นเวลาทำงานหรืออะไรเงี้ย คุณและเขาอยู่ห่างไกลกันน่ะ คุณเคยสังเกตนะ เมื่อเวลาคุณนึกถึงเขาอ่ะ มันจะมีแบบแวบๆขึ้นมา เอ๊ะ ตอนนี้เขาทำอะไรอยู่นะ มันจะเห็นเป็นภาพ ภาพอะไรสักอย่างหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับตัวเขาอ่ะ ลางๆอ่ะ ว่าเขากำลังยุ่งตรงนี้นะ เขากำลังทำตรงนี้นะ มันจะเหมือนกับได้อยู่ใกล้ชิดกันตลอดเวลา แต่ไม่ได้คุยกันนะ เออ แล้วก็ไม่ได้รู้เรื่องราวเขาถึงกับขนาดนั้นน่ะ เป็นบ้างหรือเปล่า ลองสังเกตดูนะ นั่นแสดงว่าเซนส์กับคุณน่ะ กับเขาอ่ะ มันเชื่อมโยงกันได้ เขาเป็นผู้บริหารระดับสูง The Emperor การที่เขาจะคิดจะทำอะไรเนี่ย เขาจะต้องวางตัวให้ดี วางฟอร์มให้จัด เพราะเขาอ่ะเป็นผู้บริหารระดับสูง คุณก็เช่นกัน Justice คุณมีจิตใจที่เข้มแข็งแล้วก็ยุติธรรม นั่นแสดงว่าอะไรถ้าบางครั้งอ่ะ ตรงกับใจแต่ไม่ถูกต้อง คุณก็เลือกที่จะไม่ทำนะ ซึ่งไพ่ Justice เนี่ยก็บ่งบอกได้ว่าตัวคุณอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ หรือว่าเขามีคนของเขาแล้ว เราควรจะต้องวางตัวให้ดีกว่านี้ ไม่ควรจะไปคุยเล่นอะไรกับเขาเยอะๆ แล้วก็คุณสังเกตหลายครั้งว่า ทำไมเขาถึงมามาหายหาย และบางครั้ง ก็นานมากกว่าเขาจะติดต่อมาคุย นั่นแสดงว่า เขาไม่น่าจะรู้สึกกับเราเกินกว่าที่เรารู้สึกแล้วแหละ นี่คือความรู้สึกของคุณที่ประเมินออกมา และคืออะไรอ่ะ ตัวเขา เขาอ่ะเป็นคนที่บ้างาน มี passion กับการทำงาน แต่เวลาทำงานก็เกิดภาพคุณเกิดขึ้นไพ่หกถ้วย อาจจะเป็นความรักต่างวัย ความรักที่อยู่ห่างไกลกัน มีเรื่อง เอ่อ ความแตกต่างเยอะ แต่เข้ากันได้ เขานึกถึงคุณ Two of Cups นั่นไง ทั้งผูกพันแล้วก็ Two of Cups มันมีความรู้สึกเหมือนกับได้เจอคนรัก หรือคนรักเก่าจากอดีตชาติวนกลับมา หรืออารมณ์ความรู้สึกอะคุยแล้วมันถูกอกถูกใจ เข้าใจว่าเราไปรู้จักกันตอนไหน เหมือนกับเขาเรากับเขาเคยใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ย คือเขารู้สึกสิบเหรียญ เขามองว่าคุณเป็นครอบครัวของเขาอะสิบเหรียญเนี่ยก็คือความมั่นคงในความรู้สึกแล้วก็ความรักที่มันผูกพันเนิ่นนาน เมื่อกี้เนี่ยเห็นมาสามใบเนี่ย มันเป็นไพ่ที่สวยมากเลยนะ ก็คือหกถ้วยคนรักเก่าจากอดีตชาติ หรือคนเก่าจากอดีตแล้ววนกลับมาก็ได้นะ แล้วแต่บางคนสองถ้วยเคยรักกัน เคยมี something wrong ก็ได้ แล้วก็สิบเหรียญไปถึงขั้นมีครอบครัว แต่ถ้ายังไม่เคยที่จะลึกซึ้งกันได้ถึงกับขนาดนั้นอะสามใบเนี้ยบ่งบอกได้ว่าเป็นคนรักเก่าจากอดีตชาติแล้ววนกลับมา และถ้าได้ไปต่อถึงขั้นสิบเหรียญเนี่ยก็คือมันจะเป็นคู่แท้ที่อาจจะมีการร่วมคำสัญญาคำสาบานกันไว้ว่าจะกลับมาเป็นครอบครัวกันอีกอะไรแบบนั้นน่ะ แล้วทำไมอ่ะเขาถึงดูนิ่งเฉยกับคุณในบางครั้งอ่ะ ทั้งๆที่บรรยากาศมันก็ดีอ่ะ Temperance ต่อไปดีนะ เดือนธันวาอย่างที่แพนบอกเสมออ่ะ เกิดไพ่ Temperance แล้ว นับจากนี้ไปมันจะดีนะ แต่ทีเนี้ยเรายังไม่รู้หรอก เราก็รับไว้ก่อนคำทำนายเนี้ยว่ามันดี แต่อยากรู้ว่าที่ผ่านมาทำไมเขารู้สึกอย่างไร เขาถึงได้นิ่งกับคุณบ้าง เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายอ่ะ ไพ่ Strength อ่ะ เขาไม่อยากให้คุณอ่ะจับความรู้สึกของเขาได้ เพราะว่าถ้าคุณจับความรู้สึกได้ คุณจะรู้ทันทีเลยว่าเขาอ่ะมีใจให้กับคุณ แล้วเขาไม่อยากให้คุณได้รู้ เพราะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเขาอ่ะเป็นผู้ขาด แล้วก็ต้องการความรักจากคุณ คุณจะสามารถ control ได้ คุณจะต้องอยู่เหนือ เหนือความรู้สึกของเขา เขาไม่ต้องการให้คุณอ่ะ control ความรู้สึกของเขาได้ แต่เขาอ่ะต้องการที่จะจัดการหรือ control ความรู้สึกของตัวเองมากกว่า โดยการที่ทำเป็นเฉย แต่ความคิดของเขาไม่เฉย เขาพยายามนิ่งสงบอยู่ในพื้นที่ของเขา เขากำลังปฏิเสธใจตัวของเขาอะที่ผ่านมาเนี่ย ทั้งๆที่ในใจ Devil อะรู้สึกเยอะ รู้สึกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ sex appeal รูปร่างหน้าตานิสัยใจคอคือคุณคือใช่อ่ะ เขาชอบคุณแล้วเขาก็มีใจให้กับคุณค่อนข้างมาก มีผลต่อใจเขา เขาเป็นเด็กดาบ เขาพยายามที่จะปฏิเสธหรือปกป้องใจตัวเอง ไม่ต้องการให้ตัวเองกลับไปเจ็บอีกครั้งหนึ่งในอดีตเคยมีบาดแผลอยู่ จะเจ็บอีกไม่ได้ แต่มันเริ่มต้นขึ้นแล้วของความรู้สึกที่ดีอ่ะ เขารู้ เขา พูดคุยกับคุณแล้วเขาอยากสานสัมพันธ์ต่อ แต่พออารมณ์ของเขาขึ้น เขาก็กังวลใจ สองดาบก็คือเขาเป็นคนลังเลนะ กลับไปกลับมา เดี๋ยวก็อยากพูดคุยด้วย เดี๋ยวก็หายไป เดี๋ยวก็อยากมี passion เดี๋ยวก็ไม่อยากมี passion ตามอารมณ์ ขึ้นขึ้นของเขาอะเดี๋ยวก็ขึ้นขึ้น เดี๋ยวก็ลงลง High Priestess เข้าใจยาก เข้าใจเย็น อารมณ์ปี๊ดแตกอะอืม แล้วพอคิดถึงคุณเยอะก็ไปลุยกับการทำงานเลย คิดถึงเยอะต้องทำงานเยอะๆ คิดถึงเยอะจะต้องเดินไปที่อื่น ถ้วยเนี้ย คุณจะไม่ได้จากเขาง่ายๆหรอก เขาจะไม่ให้คุณได้ง่ายๆ ทั้งๆที่ใจเขาก็รู้ว่าคนที่เหมาะสมคือคุณ งงไหม เขาเป็นอะไรก่อน เขาก็แค่เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง ชอบอยู่คนเดียว มีความสุขแบบเนี้ยมาโดยตลอด และบางครั้งก็ขัดแย้งกับความรู้สึกของตัวเองว่า อยู่คนเดียวมันก็ดีแล้วป่ะ จะไปหาเหาใส่หัวทำไม ถ้าเกิดมันไม่ใช่ เดี๋ยวก็ต้องหันหลังให้กับกันและกันอีก แล้วก็จะต้องเสียกันไป ไม่อยากทำอะไรเลย อยู่เฉยๆดีกว่า อยู่เฉยๆดีกว่าเหรอ แล้วทำไมมันเป็นไพ่คุณถือไม้ แล้วเขาอยากมอบถ้วยให้ นั่นแสดงได้ว่าบางครั้งเขาก็อยากดูการ take action ของคุณว่าคุณจะทำยังไง ถ้าคุณรู้สึกกับเขาเหมือนที่เขารู้สึก แต่คุณไม่ได้หยิบยื่นความรู้สึกให้กับเขาจังๆอ่ะ บางครั้งเขาก็เบื่อนะ ว่าทำไมตัวเขาเองจะต้องคิดแบบนี้กับคุณ ทำไมไม่แสดงออกแบบตรงไปตรงมาไปเลย เขาตั้งกำแพง คุณดูดีมาก คุณเก้าเหรียญ คุณดูแลตัวเองได้ คุณหาเงินเก่ง คุณรับผิดชอบตัวเองได้ คุณอยู่ในจุดที่ดี แล้วคุณก็อยู่ได้จริงๆ คุณไม่เคยวิ่งตามหาเขา แล้วคุณก็มีความสุขแบบที่เขาเองก็งง แล้วก็รู้สึกอิจฉาด้วยว่าทำไมเขาถึงทำไม่ได้ เขาก็เลยยิ่งปิดกั้นใจตัวเองหนักเข้าไปใหญ่ ไม่เอา ไม่อยากให้คุณเข้าไป ตัวคุณคุณก็มีเซนส์ประมาณนั้นไหมว่าเขาอะเหมือนจะมีใจแต่สุดท้ายเขาก็มาตั้งกำแพงใส่คุณดีกันมากๆ แต่พอคุณเริ่มเปิดใจจากที่ไม่เคยเปิดใจให้กับใคร เขาก็มาทำให้คุณรู้สึกเสียเซลล์ไปเลยว่าเขามาเล่นหรอ แล้วทำไมอ่ะ เรื่องงานเขาจริงจังได้กับเรื่องของคุณคุณไม่ดีตรงไหน คุณถึงจะต้องเอ่อกลายเป็นความรู้สึกที่เขาจะต้องมีกำแพงใส่ปฏิเสธใจตัวเอง คุณดี แล้วคุณก็ดีมากด้วย The Lover ไพ่ไพ่พระก็เป็นคนรักที่เป็นคู่บุญคู่บารมีด้วย แต่ The Lover อันเนี้ยมันยังมีอุปสรรคอยู่นะ ก็คือยังไม่ได้ที่จะมารักกันได้ง่ายๆ จะต้องผ่านการจบ หรือคุณกับเขาจะต้องเปลี่ยน เปลี่ยนความรู้สึกกันไปก่อน คือเกือบจบอะแต่ไม่จบ แล้วก็ restart กันใหม่ โดยตัวเขาเนี่ยแหละ นี่ไง เห็นไหมหน้าเหี่ยวมาเลย ทำลายกำแพงตัวเองซะเอง เดทไม่ไหวแล้ว อีกสักระยะหนึ่งอะจะเป็นแบบนั้น ที่เขาพยายามตั้งหน้าตั้งตาทำงานเพื่อลืมคุณนั่นแหละ แล้วก็ทำตัวเหมือนกับไม่มีใครอยู่ได้ แต่มีเสน่ห์เยอะ แต่เขาก็ไม่ได้สนใจใครที่เข้ามานะ แลว่าเขาไม่ได้เปิดใจ เขาตั้งกำแพงไว้เยอะแยะมากมายเลย ตั้งมันกับทุกคนนั่นแหละ อืม โดยเฉพาะตัวคุณเนี่ยตั้งสุดๆ แล้วเขาก็ไม่อยากทำอะไร ไม่อยากให้คุณจะต้องคาดหวังกับเขา แต่ตัวเขาเองคาดหวังบ้าหรือเปล่า รู้สึกเหนื่อยนะ เหนื่อยกับคนแบบเนี้ย ตัวคุณคุณก็ไม่ได้คาดหวังแล้ว คุณก็มองว่า จะทำอะไรก็ทำ แต่ฉันก็คงจะไม่เข้าหาเธอแล้วแหละ เพราะฉันก็ไม่อยากกลายเป็นคนที่ดูน่าเบื่อในสายตาเธอ จะส่งข้อความหาเธอแต่ละครั้ง จะทำอะไรให้เธอแต่ละที ต้องคิดแล้วคิดอีกว่าเหมาะสมหรือเปล่า ซึ่งมันไม่เหมือนกับตอนที่เขาเข้าหาคุณ เขาสามารถเข้าหาคุณ คุณเปิด energy ดีๆให้กับเขาทุกครั้ง ไม่มี mind game หรืออะไร แต่สิ่งที่ได้มันไม่ใช่หรอก เขาอะต้องการคุณ The Empress ต้องการคุณมาเป็นภรรยา หรือมาเป็นสามีสลับกับฝั่งเอานะ ความเป็นสิบถ้วย ความเป็นครอบครัว แต่ตอนนี้ตัวเงินของเขายังไม่พร้อมไหม สถานะของเขายังไม่ดีพอ เขาจะต้องเดินออกไปก่อน เดี๋ยวมันจะมีช่วงแยกช่วงห่างกันอีกนะ เขาจะต้องไปทำทุกอย่างให้มันดีก่อน ความพร้อมของเขามีเสร็จ เขาจะต้องมาอยู่กับตัวเองมาตระหนักคิดอีกรอบหนึ่ง ว่าเหมาะสมไหม ที่เขาอ่ะจะยื่นมอบความรักเสนอความรักให้กับคุณอ่ะ คุณจะรับหรือเปล่า นะไพ่ก็บอกว่าอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในความสัมพันธ์เนี้ย ไม่ต้องรีบร้อน ถ้าคิดว่าใช่ก็วางใจไปเลย ด้วยคุณค่าของตัวคุณเอง The Star คุณดีอยู่แล้วนี่ สวยอยู่แล้วนี่ ไม่ต้องคิดมาก อะไรที่เป็นผลประโยชน์ของตัวเอง เดินหน้าไปก่อน ลุยไปก่อน เช่นเดียวกันกับเขาอะ เขาเป็นคนรักที่ดีนะ เพราะเขามองถึงในเรื่องราวของผลประโยชน์ ในเรื่องราวของการรักตัวเองได้ดีอะ เพราะฉะนั้นผู้ชายที่มีอนาคตผู้ชายที่ดีอะ เขาจะใช้เวลาทุกช่วงของเขาอะ ไปกับการทำงาน แล้วก็การวางแผนในเรื่องราวของความมั่นคง แต่ถ้าเป็นแบบทั่วๆไปก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก มีเวลาคุยได้เยอะ คุยแยะอะไรอย่างเงี้ย แต่จะทำอนาคตให้ดีหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ ไพ่ Judgment การรอคอยถึงจุดสิ้นสุด The World นะ มันจะเกิดขึ้นแบบรวดเร็วแล้ว มันไม่ช้าละ นับจากนี้ไปนะ ให้คุณได้รู้ไว้ เพราะเมื่อกี้ไพ่ Temperance เกิดขึ้น นั่นแสดงว่าคุณและเขาเกิดมาเพื่อกันและกัน Judgment การรอคอยถึงจุดสิ้นสุด The World ความอุดมสมบูรณ์ ความ abundant หรือได้เจอคนที่ใช่ในเวลาที่ใช่นะคะ เมื่อไหร่ไม่รู้ ถึงเวลาทุกอย่างจะเป็นคำตอบให้กับคุณเอง แต่มันจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เอาไพ่ข้อความมาดูนะคะ เขาอยากจะบอกกับคุณว่าอะไร เขาอยากจะบอกกับคุณว่านี่ไงเขาต้องการเวลาก่อน ให้เวลาเขานิดนึงนะคะ คุณเคยแคร์เขาบ้างไหม ไม่ต้องไปตอบ เขาต้องการปรับ balance เขาอยากเก็บคุณไว้ ก็คือเขาอยากได้คุณนั่นแหละ เขาเสพติดคุณมาก สังเกตหรือเปล่าว่าบางครั้งอ่ะมีคนแอบส่อง story ของคุณอ่ะ หรือเรื่องราวหรือสื่อโซเชียลอ่ะ แต่เขากลัวกลัวมากที่จะบอกความรู้สึกกับคุณ เขาอยากจะรู้ว่าคุณรักเขาหรือเปล่า และบางครั้งเขาก็กลัวเจ็บ กลัวเสียใจ เขาอยากรู้ว่าคุณต้องการอะไร เขาแค่ต้องการทุกสิ่งทุกอย่าง เท่านั้นเอง ทุกสิ่งทุกอย่างของเขาก็คือการงานหน้าที่ความรัก ความรักไม่ใช่ความรัก เออ แล้วเขาก็กลัวที่จะสูญเสียคุณไป เขาไม่อยากสูญเสียคุณ เขาเป็นคนที่คิดเยอะ เขาอาจจะเคยผ่านเรื่องราวที่ไม่ดีมา มันคือประสบการณ์ที่เขาอะเจอมาค่อนข้างเยอะ ไม่ใช่ว่าครั้งเดียวแล้วก็เข็ดขยะ เอาไพ่พันตามาดู ไพ่พันตาบอกว่า ตอนนี้เขาเริ่มที่จะมีจินตนาการในเรื่องราวของความรักแล้ว แต่คุณเริ่มสองจิตสองใจแล้วว่าจะเอาไงดี เพราะคุณกลัวว่าถ้าเกิดเขามีคนของเขาแล้ว คุณจะกลายเป็นคนไม่ดี แต่เขาไม่ได้มีใคร และคุณกับเขาจะเป็นความรักที่ยืนยาวกันในอนาคต ตอนนี้เขาวางแผนกลยุทธ์อยู่ ทำงานด้วย วางแผนด้วย เห็นไหม หลายกาจที่สุด อ่ะ เอาไพ่ข้อความเมื่อกี้ไปแล้วเนาะ ไพ่ตัวอักษรละกัน คุณกับเขาที่มีส่วนเกี่ยวข้อง M มาเลเซีย Z zero P โปแลนด์ D Dog นะคะ C China H ฮ่องกง K Kingdom Q Q สิบ นะคะ V Voice T Thailand R รัสเซีย N Norway A อเมริกา J Japan X X-ray นะคะ แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูไพ่ Love Oracle เขาจะบอกอะไร เพื่อมาขยายในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาบอกว่าถ้าคุณสามารถทำอะไร จะเป็นอย่างไรคำตอบอยู่ในใจของคุณแล้วแหละ อืม เพราะหัวใจนั้นเต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวา แล้วก็จิตวิญญาณ คุณรู้ใจตัวเอง โชคลาภเนื้อคู่ของคุณอยู่กับคุณในจิตวิญญาณแล้ว เชื่อสิ่งนี้และพวกเขาจะประจักษ์ทางร่างกาย ชัดเจนนะ เสียงหัวใจ เสียงหัวเราะคือการรักษาที่ดีที่สุด รักคือการเยียวยา เขาก็ต้องการการเยียวยาจากคุณเช่นกัน ทีนี้เราลองเอาไพ่อันนี้มาดูนะคะ ไพ่ keyword ไพ่ keyword ที่สำคัญสำคัญก็จะมีเจ็บหนักเนี่ยเขาเคยเจอความรักที่ไม่ดีมา แต่คุณมาเติมเต็มความรักให้กับเขาเพิ่มขึ้นเหมือนขั้นกระไดอะทีละเล็กทีละน้อย ซึมซับไปเรื่อยๆ เป็นการเติมพลังพลังใจ แต่ก่อนเขาคิดว่าเขาแค่สนใจ แต่ตอนนี้ไม่ใช่ชอบชอบมาก คือความสำเร็จคือหนึ่งในเป้าหมายของเขา เปี่ยมพลังคุณเข้ามาทำให้ชีวิตของเขามีความสุข เขาจะให้ความชัดเจนกับคุณนะคะ เขากำลังคิดถึงภาพนั้นอยู่ มันจะไม่นานอีกต่อไป แล้วความรักเนี้ยจะผลิบาน สวยงาม เทพอวยชัยนะคะ อืม ให้นางฟ้า clarify ว่าทำไมคุณกับเขาอะถึงได้มาเจอกัน และจะเป็นยังไงต่อไปจะเหมือนกับไพ่ทาโร่ไหมที่เมื่อกี้ที่เราดู ไพ่นางฟ้าบอกว่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย financial and career คุณและเขาอาจทำงานร่วมกันหรือได้เจอกันแล้ว เป็นโชคเป็นลาภดวงสมพงษ์กัน Chemistry เคมีตรงกัน Pay attention to the red flag หรือก่อนที่คุณและเขาจะเจอกัน คุณอาจจะอยู่ในช่วงของการเงินมีปัญหา หรือการงานมีปัญหา และได้มาเจอกัน Give you relationship a chance เดี๋ยวจะมีสถานะ wedding แต่งงาน เปิดใจคุยกัน คุณและเขามันมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไร True Love เป็นรักแท้ ซึ่งตรงกับไพ่ทาโร่ใช่ไหมที่บอกว่าเป็นอะไรนะ Two of Cup เป็นคนรัก แล้วก็หกถ้วย คนรักเก่าจากอดีตชาติ แล้วก็สิบเหรียญว่าจะได้ไปต่อกันหรือเปล่าใช่ไหมซึ่งก็ตรง เอ่อ ทีนี้เดี๋ยวคุณลองตั้งคำถามอะไรไว้ก็ได้ในใจสักสามข้อ แพนจะเปิดเฉลยรอ ถ้าไม่ทันก็กด pause เอาไว้นะคะ ข้อแรก ไม่ว่าคุณจะถามอะไรไพ่ตอบว่า success ประสบความสำเร็จ ข้อที่สอง ไพ่จะบอกว่า remain positive พยายามคิดบวก แล้วก็ข้อที่สาม take action ก็คือจากเขา หนึ่ง success สอง reminder remain positive คิดบวก สาม take action นะคะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปดูไพ่ ไพ่ความรักจะมาไขอะไรให้เราได้รู้นะคะ ไพ่ความรักจะมาบอกอะไร ไพ่ความรักบอกว่า เป็นทาสเธอ เขาหลงคุณน่ะ แต่ก่อนเขาปิดกั้นหัวใจ ใช่ ปมอดีต เพราะมีปมอดีต เขาเลยปิดกั้นหัวใจ แต่ตอนนี้คุณมาเติมเต็มเขา ถ้าเขาขาดคุณชีวิตเขาก็ไม่มีความสุขหลง เห็นไหม ก็พ่อค้อนหินคนเนี้ย คุณทำให้เขาหลงได้ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวไปดูในเรื่องของ energy กันสักหน่อยหนึ่งนะคะ Wisdom of Love เอ่อ Whisper of Love นะคะ Energy จะมาบอกอะไร เขาบอกว่า เอ่อ การพักผ่อนเป็นสิ่งที่สำคัญ เราทุกคนต่างมีความต้องการ มีความต้องการการพักผ่อน บางครั้งถ้าเครียดเกินไปต้องหยุดพักผ่อนก่อนนะคะ เขาบอกว่าความรักทำให้ความรักที่แตกต่างช่วยกันรักษาความเจ็บปวดในอดีต และให้ความรู้สึกที่ปลอดภัยและเห็นคุณค่าซึ่งกันและกัน เห็นคุณค่าในตัวเอง มันเป็นการดึงดูดแบบหนึ่งนะคะ ฝึกเมตตามองสิ่งต่างๆจากมุมมองใหม่นะคะ ต้องเป็นผู้ให้บ้างบางครั้งอ่ะ ก็ take action เองบ้างก็ได้ แต่ถ้าเราเคยทำเยอะแล้วก็ไม่จำเป็นเขาจะต้องเป็นฝ่ายทำ โฟกัสที่ความรักมองหาสิ่งที่ดีในทุกคนจะเจอนะคะ การแสดงความรักเป็นสิ่งที่ดีเป็นของขวัญคุณจะได้ในเร็วๆนี้นะคะ วันนี้ก็จบแล้วสำหรับ Random ขอขอบคุณมากที่มารับชมแล้วก็รับฟัง ขอค่าครูในการกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ดูโฆษณานะคะ สมัครเป็นสมาชิกได้ และช่วงนี้ก็ ถวายดอกบัวพระแม่ลักษมีได้ในวันที่แปดนะคะ ก็ส่งมาก่อนแปดธันวาเนี้ย หรือการสมัครเป็นสมาชิกง่ายๆ คลิปเก่าๆดูได้ไม่มีวันหมดอายุเพราะว่าเป็น timeless นะคะ ฝากดูใต้คลิปด้วยก็จะมีโฆษณาสินค้านะคะ ปักตะกร้าไว้ ทุกการสนับสนุนนะคะ ก็นำมาหักแล้วก็ไปทำบุญทุกคนได้ร่วมบุญอยู่แล้ว แล้วก็ชุมชนไปดูข่าวสาร short คลิปวิดีโอก็มีกันให้ได้ดู ก็ฝากดูไว้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องราวใหม่ๆ ที่ทาง YouTube เขาจัดให้นะ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากที่มารับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วย แล้วยังไงไว้เจอกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย